ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระคาถาต่ออายุหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งจิตให้นิ่งและตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อิติปิโสภควา พระอาทิตย์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระจันทร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระอังคารเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระพุทธเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระพฤหัสเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระศุกร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระเสาเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระราหูเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระเกศเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา วิชาจารณสัมปันโน อิติปิโสภควา สุขโต อิติปิโสภควา โลกวิทู อิติปิโสภควา อนุตตโร ปุริสธรรมมาสารถิ อิติปิโสภควา สัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควา ภควา ภควาติ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วให้ใช้ภาวนาสำหรับคนที่ดวงชะตาขาด คนที่ดวงไม่ขาดก็ใช้ได้ เป็นการต่อดวงชะตาชีวิต และจะมีอานุภาพให้เกิดโชคลาภ อำนาจ บริวาร และปราศจากภัยอันตรายนานาประการ ให้ภาวนาทุกเช้าเย็น คนที่ดวงชะตาไม่ขาดก็ใช้ได้ ถือเป็นการต่อดวงชะตา มีอานุภาพให้เกิดโชคลาภ ปราศจากอันตราย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่